สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมครับเซลล์กายโอเคคาร์เซ็นเตอร์พี่
และผมครับเซลโฟร์คาร์เซ็นเตอร์ครับ
นี่ครับวันนี้เราห่างหายจากการทำคลิปนานมากพี่
ครับผม
เราเลยมาทำคอนเทนต์พี่เป็นคิว
ครับ
แอนด์ เอ
ถามมาต่อไปครับ
รวมคำถามที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาบ่อยที่สุดพี่
ครับผม
ถามพร้อมแล้ว
intro มา
พี่
ครับ
มีคำถามแรกมาเลยพี่
ครับผม
ไม่มีประวัติการซื้อสามารถซื้อได้ไหม
ผมบอกเลยครับ ลูกค้าทุกคนจะมีหรือไม่มีประวัติสามารถซื้อได้ทุกคนและทุกอาชีพครับ
อ่า คำถามที่สองพี่ตอบมาเลย
ครับผม ครับ
ฟรีดาวไหมอ่า
ฟรีดาวไหม ลูกค้ามีประวัติการผ่อน
ครับพี่
นะครับ ขึ้นอยู่กับอาชีพลูกค้าทำเอกสารเป็นแบบไหน
อืม อืม
มันสามารถฟรีดาวได้ครับ ทุกคนสามารถฟรีดาวได้อยู่ที่เอกสารนะครับ
แล้วถ้าฟรีดาวพี่แล้วถ้าฟรีดาวถามนิดนึงแล้วถ้าฟรีดาวมันมีค่าใช้จ่ายไหมพี่
ครับ ค่าใช้จ่ายถ้าฟรีดาว
ใช่
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ ทุกอย่างเราแถมให้หมดพรบภาษีประกันทุกอย่างครับเราแถมให้หมดค่าใช้จ่ายไม่มีแน่นอนครับ
อืมแล้วถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายพี่ทำไมต้องจองเออ
ครับ ทำไมต้องจอง
ทำไมต้องจองพี่รถมือสองทำไมต้องจอง
จองเข้ามาเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนรถมือสองมีแค่คันเดียว
อ๋อมีแค่คันเดียวเลย
มีแค่คันเดียวคุณชอบคันไหนมีแค่คันเดียวนะไม่เหมือนมือหนึ่ง
อืม
มือหนึ่งคุณชอบรุ่นนี้สีแดงก็มีสีแดงเป็นเป็นร้อยแต่มือสองมีแค่คันเดียวคุณจองเข้ามา
อ๋อ มันคือคันเดียวอ่ะมันมีแค่คันเดียวอ่ะเออถ้าไม่จองก็ลูกค้าคนอื่นเอาไปจองใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้องครับ ใช่ไม่แต่ว่าอย่าไม่ต้องไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดว่าเสียเปรียบคุณจองเข้ามาคุณฟรีดาววันออกรถนะครับคุณรับรถพร้อมกับรับเงินจองคืนไปเลยครับ
ใช่
สามพัน
โอ
บาทในวันออกรถ
้ คืนได้เงินคืนก็คือมันเท่ากับฟรีดาวน์พี่นะแต่จองเพื่อล็อกรถอ่าเข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว
เท่ากับฟรีดาวครับ ถูกต้องครับคืนเงินทุกบาททุกสตางค์
จัดไป
โอเคครับ
มาคำถามที่สามพี่คำถามนี้สุดยอดมาก
ครับ ครับ
รับเงินสดซื้อได้ไหมอ่ารับเงินสดซื้อได้ไหมพี่
รับเงินสดซื้อได้ไหมผมตอบเลยนะลูกค้าฟังผมเลยนะรับเงินสดซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ
รับเงินสดอ่ะเออ
ไม่ต้องคิดมากซื้อได้นะครับทีมงานเรามีทีมงานในการดูแลการขาย
อืม
เข้ามาคุยเข้ามาถามเราพร้อมให้คำปรึกษาถ้าลูกค้าต้องการที่จะซื้อจริงเราพร้อมให้คำแนะนำและพร้อมปล่อยรถลูกค้าแน่นอนครับ
ใช่พี่ แล้วพอรับเงินสดต่อพี่รับเงินสดอะ
ครับ
statement ไม่มีดิพอรับเงินสด
ครับ ครับ
มันก็ซื้อได้ไหมอย่างนี้
statement ไม่มีซื้อได้ไหม
อ่า
อ่าผมบอกเลย statement เนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานประกอบ
ประกอบใช่ไหม
มันไม่ใช่เป็นหลักฐานสำคัญไม่ใช่หลักลูกค้าทุกคนไม่ได้ดู
นี่หลักใช่ไหม อืม
statement
อ่า
ก็สามารถซื้อได้ครับอย่าไปคิดมากตรงนั้น
เหมือนเหมือนกับพวก แม่ค้าพี่แบบแม่ค้าแบบต้องเงินหมุนทุกวันไงไม่เอาเงินไปเข้าบัญชีก็ซื้อได้ใช่ไหม่พี่
ถูกต้องครับ ใช เราไม่ใช่พนักงานเงินเดือนที่เงินเข้าบัญชีแม่ค้าแม่ขายพนักงานก่อสร้างพนักงานตัดยางเจ้าของสวนยางบัญชีเขาไม่เดินต้ลอดหรอกครับอาจจะเดินบ้างไม่เดินบ้างหรือไม่เดินเลยก็แล้วแต่
โอ้ โอ ใช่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  แล้วมีคำถามยอดฮิตพี่อาชีพอิสระ
ครับ
อาชีพอิสระซื้อได้ไหมอาชีพอิสระอิสระยังไงเออ
อาชีพอิสระซื้อได้ไหมผมเจอคำถามนี้บ่อยมาก
เป็นไงบ้างพี่
อาชีพอิสระนะผมบอกเลยอาชีพอิสระเนี่ยมันไม่มีหรอก
เออ
คุณบอกผมชัดเจนว่าอาชีพคุณคืออาชีพอะไร
อ่า
รับเงินแบบไหนลักษณะงานเป็นยังไงเดี๋ยวผมคิดให้แล้วผมจะบอกคุณคุณซื้อรถได้เหมือนกันครับ
คือง่ายๆให้มีที่มาของเงินนะพี่ใช่มีที่มาของเงินก็จบซื้อได้แน่นอน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้านอนอยู่บ้านก็ซื้อไม่ได้แน่นอนไม่มีที่มาของเงิน
ไม่ได้ครับนอนอยู่บ้านซื้อไม่ได้ไม่มีที่มาของเงิน
ใช่เราต้องพยายามแสดงเอกสารอ่า
แต่ถ้าเล่นหุ้นนอนอยู่บ้านเล่นหุ้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่า
ใช่ก็เอามาเน็บเออได้พี่คำถามต่อไปพี่เป็นคนต่างจังหวัด
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
ผมเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
แต่ว่าผมอยู่สุราษฎร์
ครับ
ผมอยากซื้อรถที่นี่ซื้อได้ไหม
คนต่างจังหวัดซื้อรถได้ไหม
อ่า
ผมบอกเลยว่าซื้อได้ทุกวันนี้ครับ คนต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ซื้อได้บ้านคุณอยู่ไหนคุณซื้อได้นะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งบริการถึงที่
อืม ต้องเอาคนในพื้นที่ค้ำไหมพี่
ไม่จำเป็นครับในอดีตต้องมีคนในพื้นที่ค้ำแต่ปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นฮะ
ไม่จำเป็นเลยนะโอ้ ใช่ โอ้
คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ซื้อได้หมด
แต่ว่าให้ตัดให้ตัดความคิดเลยว่าความคิดเก่าๆพี่
ตัดทิ้งไปเลย
ที่ว่าเราอยู่จังหวัดนี้แต่เราซื้อรถที่จังหวัดนี้ไม่ได้ต้องเอาคนในพื้นที่ค้ำไม่ใช่นะนะ
ใช่ครับ เพราะทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วเป็นออนไลน์ไปหมดแล้วครับอ่า
ใช่ ใช่ครับผมคำถามก็หมดแล้วพี่คำถามหมดแล้วทิ้งทิ้ง
คำถามหมดแล้วนะ
โอ้โหคำถามทิ้งไปเลย
อ่าครับผม
วันนี้ครับรถสวยๆทั้งนั้นเลยพี่
ใช่
รถสวยๆนี่ของเต็นท์ไหนพี่ช่วยบอกหน่อยของเต็นท์อะไร
ผมบอกเลยนะนี่คือเต็นท์ OK Car Center ครับผม
โอ้โห ชื่อก็สุดยอดเต็นท์โอเครถก็ต้องโอเคแน่นอนพี่
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ซื้อรถจากเต็นท์นี้คำถามต่อไปผมถามเองเลยซื้อรถจากเต็นท์นี้ได้อะไรบ้างพี่
ครับ อ่าถามเลย ผมบอกเลยนะรถเต็นท์นี้ครับเราขายคุณภาพ
อ่า
อ่าเราขายมิตรภาพด้วย
โอ้โหสุดยอด
เราทุกคนเนี่ยพร้อมให้คำปรึกษาลูกค้านะครับลูกค้าเข้ามาแบบไหนมาคุยกันได้แน่นอนไม่ต้องกลัวเสียเปรียบมีอะไรคุยกันได้นะครับ
อืม ใช่
ถามว่าได้อะไรบ้าง
อ่า มา list เป็นข้อข้อ
ถ้า
list เป็นข้อข้อเลยพี่
ถ้าพูดถึงการออกรถ
ครับ
ถ้าคุณต้องการถ้าคุณฟรีดาวได้
เออ
คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยได้ทุกอย่างพรบภาษีประกันค่าจดทะเบียนค่าจัดค่าโอน
อืม
คุณเอาไปพร้อมๆเลย
โอ้สุดยอดพี่
อ่าครับผม
คุ้มอ่ะพี่คุ้มเนี่ยคุ้ม
ใช่ครับ
งานลูกค้าท่านไหนสนใจครับออกรถที่เต็นท์ OK Car Center สาขาสุราษฎร์พี่
ครับ ครับผม
คุ้มแน่นอนครับได้ทุกอย่างออกรถก็ฟรีดาวน์ประกันพรบแถมทุกอย่างพี่ผมถามนิดนึงพี่เรื่องประกันพี่ประกันเต็นท์เรารับประกันยังไงบ้าง
แน่นอนครับ แถมทุก ครับ ครับผม โอเคครับถ้าพูดถึงประกันของเต็นท์ก่อนนะรถทุกคันที่ลูกค้ารับไปจากเต็นท์ OK Car Center ครับเรารับประกันทุกชิ้นส่วนสามเดือนไม่จำกัดกิโล
ครับพี่ หลอดไฟขาด
หลอดไฟเปลี่ยนครับ
จุกลมหลุด
ก็เปลี่ยนใหม่ครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะพี่เครื่องพังเอาพูดถึงแบบเคสหนักๆเครื่องพัง
เคสหนักๆเครื่องพังเราพร้อมซ่อมให้เราพร้อมรับผิดชอบให้แต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องดูรถให้ดีนะครับอย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งน้ำหม้อน้ำแห้งขอแค่นี้พอมันรั่วมันซึมมาบอกผมผมรับผิดชอบให้หมดครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าเครื่องพังอันนี้คือยกตัวอย่างเพราะว่าเราไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เคยมีครับ
เครื่องพังไม่เคยมีส่วนมากจะเป็นหลอดไฟขาด
ใช่ ถูกต้อง
โอเคแล้วลูกค้าคำถามที่ลูกค้าชอบถามเข้ามา
ครับ
ผมถามให้เรียบร้อยแล้วเราก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมมา
ครับผม ครับผม ครับ
เม้นครับเม้นสอบถามมาได้เลยเราพร้อมจะเออใช่เราพร้อมจะตอบทุกอย่าง
ใต้คลิปนี้ ครับผม
แล้ววันนี้ก็ฝากไว้เลยครับ OK Car Center สาขาสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ในการทำงานต่อไปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ